ถ้าเราคิดอยากจะเริ่มทำอสังหาหรืออยากจะทำบ้านขาย แต่บังเอิญว่าในท้องถิ่นที่เราอยู่เนี่ยเป็นเมืองใหญ่และมีคนทำมากมายหลายเจ้า ยี่สิบสามสิบ เจ้า เราควรที่ต้องเริ่มต้นไหม หรือเราคิดว่าเรากลัวคู่แข่งไม่ได้ จริงๆจะบอกว่านะครับ เวลาที่เราคิดจะทำและเราเริ่มทำเนี่ย เราก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเรา ยิ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามีคู่แข่งอยู่แล้ว เราก็ไปเซอร์เวย์เลยครับว่า คนที่ทำอยู่ก่อนแล้วเขามีอะไรบ้าง แบบบ้านเขาเป็นแบบไหน เขาขายราคาเท่าไหร่ ความสำคัญนะครับ วันนี้ถ้าเราจะไปอยู่ในตลาดแบบนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งคือเราจะต้องทำให้ ราคาใกล้เคียงกันหรือถูกกว่า อันที่สองนะครับ เราต้องทำให้ดีไซน์ของเราสวยกว่า ล้ำกว่า ความน่าอยู่ น่าอาศัย ดีกว่า อันที่สามนะครับคือ ประโยชน์ใช้สอย ในราคาใกล้เคียงกัน ถ้าเราสามารถทำหลังใหญ่กว่า ใส่รายละเอียด ใส่ดีเทลได้มากกว่า ลูกค้าก็จะชอบเราครับ ยิ่งเราเป็นเจ้าใหม่ๆนะครับ อย่าไปขายราคาแพงกว่า เพราะแบรนด์เราจะน้อยกว่า ความเชื่อมั่นของเราจะน้อยกว่า แต่ถ้าเราขายราคาที่ถูกกว่า ของดีกว่า คุณภาพมากกว่า การใส่ใจในรายละเอียดมากกว่า ยังไงซะนะครับ ลูกค้าก็เลือกเรา อันนี้จากประสบการณ์นะครับ คือผมเองผมก็ทำอสังหาใน ในที่ที่มีคู่แข่งอยู่เยอะมาก แต่ว่า เราก็ อาศัยหลักนี้ในการทำ และจริงๆแล้วทำเลของผมไปอยู่ห่างจากเมือง เจ็ด กิโลค่อนข้างด้อยด้วยซ้ำไป เราพยายามที่จะสร้างจุดเด่นโดย สามสี่ เรื่องที่เล่ามาให้ฟังนี้แหละครับ จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยชอบ บ้านหรือชอบอสังหาที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง และยิ่งเราทำใหม่ๆทำน้อยหลังเนี่ยครับ เราจะมีเวลาใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่เราจะขายก็มีมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้เราแค่กังวลใจและเป็นความกลัว และจริงๆมันไม่ใช่ว่าพอเราทำขึ้นมาลูกค้าจะไม่ซื้อไม่จริงครับ เราสามารถทำได้นะครับ ทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยการที่ดูเยอะๆ เดี๋ยวเราก็จะขายได้เอง วันหนึ่งพอเราทำหลังที่สองที่สามเราก็จะเจอสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นของเราเองครับ